สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร 02-348-3333-5 อดีตสมาชิกวุฒิสภานายวันชัยสอนศิริโพสต์ข้อความเรื่องผู้สืบสันดานของนักร้อง กล่าวถึงพวกชอบร้องเรียนกล่าวหารัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นรายวันว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งเป็นรัฐบาลสลายขั้วสลายสีสลายความขัดแย้งที่เป็นรูปธรรมจริงๆเป็นการรวมกันหลายพวกหลายสายทั้งสายสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีเขียวและสายนกหวีดสายป่าคอมมิวนิสต์และสายโลหิตผู้สืบสันดานทั้งพ่อลูกพี่น้องญาติโกโหติกามีทั้งคนปฏิวัติคนขับไล่คนถูกไล่มาบรรจงลงตัวอยู่ด้วยกันชนิดที่คิดไม่ถึงน่าจะเป็นอิทธิพลหรืออิทธิเดชของดาวมฤตยูอาทิตย์และพฤหัสเสียแล้วกระมัง มันมหัศจรรย์พันลึกเหลือเกิน แต่เห็นคุณเอกนัฏยกมือไหว้นายกอุ๊งอิ๊งคุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนายฐานสายตรงพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐมนตรีช่วยหรือนายกเผลอทำ mini heart ตอนถ่ายรูปเท่านั้นพวกอารมณ์ค้างลิเกหลงโรงจะเป็นจะตายชักดิ้นชักงอเหมือนไส้เดือนโดนขี้เถ้ากิ้งกือตกท่อขุดเรื่องเก่าขึ้นมาด่ากันขม ไม่ต้องการให้บ้านเมืองเดินต่อให้มันตกท่ออยู่อย่างนั้นยิ่งนายกอุ๊งอิ๊งไม่ต้องพูดถึงสารพัดเรื่องทั้งจริยธรรมคุณธรรมตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ขุดขึ้นมาก็ว่ากันเข้าไป นายวันชัยระบุว่ารัฐบาลชุดนี้ทำให้เกิดนักร้องมืออาชีพนักหาเรื่องมือฉมังและนักหิวแสงขาประจำมากมายหลายคนมีงานทำเยอะวันๆมีแต่เรื่องกล่าวหาสารพัดรัฐบาลที่ผ่านมาทำให้คนพวกนี้ตกงานหาเรื่องหาประเด็นเล่นใครไม่ค่อยได้มาวันนี้เฟื่องฟูมากยิ่งรัฐบาลอยู่นานงานก็ดีเงินก็เดินก็ขอภาวนาให้นายกอุ๊งอิ๊งอยู่ให้นานแสนนานอย่าให้คนพวกนี้ตกงานเลยสงสารผู้สืบสันดานของพวกเขา